อาจจะต้องย้ายไปเล่น บนศาลา เพราะตอนนี้คนดูนั่งไม่ได้แล้วเพราะว่าข้างหลังมันเป็นน้ำหมดเลย ไปทางชัยภูมิใช่ไหมครับโอเคครับเดี๋ยวผมลอง search ดูครับ ผมไม่เอาจริงๆผมเป็นคนกินง่ายนะจริงๆ เคยมีที่นึงผมไปเล่นวัดโนนทองอ่ะ แม่ครัวก็ทำไข่ทอด แล้วก็น้ำปลาพริก ผมกินแค่นั้นอะ ไข่ทอดกับน้ำปลาพริกผมกินได้ ผมเป็นคนกินง่ายทุกคนเป็นคนแบบ <coughs> กินง่ายๆไม่ซีเรียสไม่แบบ หนาเม็ดจริงครับ จริงค่ะทางบ้านเราทางนี้มาโอเคครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับคืนนี้จะลองเปิดกับพี่เบิร์ดดูว่า แฟนคลับ FC แนะนำมาให้ไปทางชัยภูมิแล้วไปพิจิตรเดี๋ยวผมจะลอง search ดูนะครับขอบคุณคำแนะนำนะครับ อืม เดินทางมาเล่นไกลอ่ะไม่น่าตกเลย <coughs> กินง่ายๆอะไรก็ได้แต่ขอรสชาติหวานๆใช่ครับ ต้องลองนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปลองครับผม อืม ไล่ฝนมาทางกรุงเทพบ้างเนาะ เมื่อคืนขำจริงไอ้มุกไอ้หกสี่เอี่ยวอ่ะขำมาก เสือไก่กุ้งอ่ะขำ ใช่ครับพายุเข้าพอดี โหดมาก ก็พอกันครับเพราะว่าเราถูกเลี้ยงมาเหมือนกัน ถูกเลี้ยงมาเหมือนกันไม่ใช่คนกินยากทั้งคู่เพราะว่าเมื่อก่อนคือ แม่ทำอะไรให้กินก็กินอะไรเงี้ยครับแล้วเมื่อก่อนเราเวลาที่เราไปงานอย่างเงี้ยไปงานอย่างเงี้ยเมื่อก่อนอะ ตอนที่เรายังไม่มีชื่อเสียงไม่มีคนรู้จัก ไปงานก็คือ เด็กๆอะ ผมไป กับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหม พอไปกับคุณพ่อแม่ปุ๊บทีนี้พอเวลาที่เราไปเล่นที่ไหนก็ตามอ่ะเราก็ต้องไปงานปิดทองอะไรต่างๆนานาที่เราไปอ่ะเราก็ต้องแบบไปอยู่ตรงนั้นอ่ะไปอยู่ตรงนั้นแล้วคือต้องเดินหิ้วปิ่นโตไปเขาทำอะไรให้กินเราก็ต้องกินอ่ะ ก็เลยกลายเป็นคนกินง่ายมาตั้งแต่เด็กลูกลิเกนี่คือแบบว่า อึดทนครับลูกลิเกครับกินง่ายสุด เป็นพระเอกติดดินครับ หมูความป่า มุกไม่ซ้ำทำให้ไม่เครียดเนาะ ขอบคุณน้องอลิสครับ คุณอริยาสวัสดีครับคืนหน้าขอบคุณครับ อะไรก็ได้ครับพี่แมวเอามาเลยครับ ขอน้ำปั่นสักแก้วนะ โอ้พายุเข้าตั้งแต่17 ถึง 22เลยครับโหงั้นช่วงนี้คือ คงอ้วมแน่ๆเลยพวกเรา มาหลายคนดูครับหลายคนดู ขอบคุณครับ ขอบคุณระบบติงนะครับยังได้เรื่อยๆนะทุกคนให้มาเหอะ กำลังใจพระเอกวันนี้ ขอบคุณพี่ อาทิตยาครับ ตกแบบนี้มาระบบติงกันดีกว่าฝากด้วยทุกคน ฝากด้วย วันนี้พี่ไม่ปั่นยอดนะคือแล้วแต่ทุกคนจะให้ ขำหนักมากเลยจริงอันนี้มุกคือขำจริงไอ้6 4 เอี่ยมนะขำแบบฮาแบบฮา ใช่ครับขอไหวพริบดีฮะ <coughs> ก็ถึงผมบอกว่าเราไม่รู้เลยว่าวันนี้เขาจะเล่นมุกอะไรแล้วแต่เขาว่าอารมณ์ feel เขาจะพาไป <coughs> ก็ถึงบอกว่า <sighs> สำหรับดำดงอะ อะไรก็เป็นมุกได้หมดแหละ <coughs> จริงนะ สำหรับเขาอะ เขาคือ <coughs> สาวน้อยมหัศจรรย์ <coughs> ใช่ครับคือบอกมีการบอกแล้วไม่ยอมเลิกเมื่อคืน ใช่เมื่อกี้บอกเมื่อคืนว่าไม่เลิกไม่เลิกจะเล่น ผมนี่เป็นคนที่แบบว่า ไม่ถูกจริตกับฝนจริงๆครับคือแบบมันเป็นอะไรที่ <coughs> ไม่ถูกจริตอ่ะคือไม่ชอบ แล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะไม่ชอบเหมือนกัน สวัสดีพี่มะลิครับ พี่มะลิตอนนี้ผมอยู่ที่เสริงสางนะครับวันนี้ผมก็ ไม่ได้เปิดระบบติ้งไม่ได้ปั่นยอดอะไรก็ฝากพี่มะลิช่วยดันยอดด้วยนะครับฝากด้วยครับกำลังใจจากพี่มะลินะครับ ฝนจ่าหยุดเถอะทุกคนที่อยู่หน้าเวทีไปช่วยกันบนไป แต่ผมว่าต้องย้ายไปข้างบนว่ะ ไม่รอดอ่ะ จริง ผมการันตี100%นะ ตื้อ ตื้อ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  อ๋อตอนดำดงเจอน้องแนทน่าจะแวะคุยกันบ้างวิ่งหนีตลอดเลยก็แล้วแต่เวลาครับพี่ถ้าวันไหนเวลามันได้ผมก็จะแวะคุยกับเขาแต่ถ้าวันไหนเวลาไม่ได้ผมก็จะส่งสัญญาณบอกรุ่นว่าเดี๋ยวพอผมจะทำเงี้ยปึ๊บแล้วก็แตกเลยเพราะว่าคือเรื่องมันต้องไปต่อครับคือเราผมเป็นคนที่เมนหลักในเรื่องเนี่ยผมจะให้มัสวินกับดำดงเท่านั้นนะครับแล้วก็ถือตัวอื่นรวมทั้งตัวผมเองก็ต้องเดินเรื่องให้ไว นะครับเพราะว่าเขาเจอเติ้ลแล้วเขามาเจอหนูแล้วทีนี้มันต้องมีอะไรต่อคือเช่นลงองค์เสร็จปุ๊บเขาต้องไปเล่นคุณหมอกันต่อซึ่งเราไม่อยากให้คนดูน่าเบื่อเราก็เลยต้องแบบว่าพยายามเล่นให้ไวที่สุดทำแล้วแล้วคือคนเขาก็รอดูมัสวินกับ ดำดงเนาะเราก็เลยแบบว่าก็ ต้องดันคู่นั้นให้มากที่สุด ครับผมผมตรงนี้ดีๆครับผม อีกไม่นานครับเร็วๆนี้เราจะ รู้จักกันครบ1 ปีแล้ว ใกล้ ครบ1 ปีที่พวกเราเรียกว่าเป็นครอบครัวเดียวกันระยะเวลามันผ่านไปไวนะทุกคนเนาะเขาเลยบอกว่า เวลาแห่งความสุขมันมักจะผ่านไปไวเสมอ ใช่ไหมทุกคนอันนี้ผมพูดว่ามันคือเรื่องจริงนะเวลาแห่งความสุขมันมักจะผ่านไปไวไปเสมอ ไวเนาะแป๊บๆจะปีแล้ว ไวมากด้วย วันนี้โอ๊ตไปหาอะไรมันไกลมากเดี๋ยวไว้บ้านหลังครับ แต่จะสุขตลอดไปถูกต้องครับผม ยังมาทันครับเพราะว่าลิเกแถวนี้เขาเห็นเขาบอกเขาเล่นดึกแล้วก็เขาก็จะเลิกกันแบบว่าดึกหน่อย ใช่ครับวันนี้พี่ตรงมาเล่นลิเกกับคณะคุณพ่อสอนรักครับแล้วก็เห็นว่าถ้าคุณพ่อสอนรักมีงานก็จะเอาพี่ตรงมาเล่นลิเกแต่ถ้าอยู่บ้านมันพี่ตรงจะเป็นนักพากย์ประมาณนี้ครับ ใช่ครับเวลาไม่เคยคอยใครครับ อะไรที่มีความสุขเราก็ทำไปอะไรที่มีความสุขเราก็ คือเหมือนแบบทำให้มันให้มีความสุขที่สุดอะ แล้วความสุขมันเกิดขึ้นได้ก็เกิดขึ้นที่พวกคุณนี่แหละ จริงอันนี้พูดตรงๆความสุขมันเกิดขึ้นได้เกิดขึ้นเพราะพวกคุณนี่แหละเพราะว่าคุณก็คือแบบว่าเป็นคนนำความสุขมาให้กับพวกเราไง ใช่ปะ เนี่ยคนลดอย่างเงี้ยแสดงว่า มีใครคนหนึ่งเริ่มไลฟ์แล้วใช่ไหม ไม่นูก็นุ่นจริงๆอะผมรู้เลยอะ ถูกไหม แด ตอนนี้หน้าบัญชีทำมาเนี่ยพี่เห็นอยู่ที่กล้องหลังอะเป็นน้ำเลยอะ ใช่ใช่ค่ะเห็นไหมพี่บอกแล้ว คนเข้าทางพี่ขวัญค่ะอ๋อไปดูนุนุ่นตรงทางช่องขวัญใช่ไหม โอเค ไลฟ์เยอะค่ะครับไม่เป็นไร เอาที่สะดวก อ่ะก่อนที่เราจะ ลงกันไปทุกคนเดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างแล้วไปคุยกับเขาว่าจะทำยังไงกันเอาอีกสัก5 ที 10 นาทีครับผม ฝากทุกคนระบบติ้งด้วยนะครับผมนะฮะใครอยากให้ระบบติ้ง ฝากด้วยครับผม แตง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  พี่เติ้ลก็ไลฟ์ใช่ไหม เติ้ลไลฟ์อยู่บนรถว่าหรือว่าไลฟ์อยู่บนเวทีเติ้ลอะ ตานี่หวานฉ่ำจริงของจริง คงบนเวทีอ๋อเติ้ลอยู่บนเวทีใช่ไหม